บุรีรัมย์เองก็สู้กันไปสู้กันมาสุดท้ายก็ถามว่าคมไหม
ไม่คม
ไม่คมอ่ะ
ก็น่าจะล้าแหละผมเห็นคอมเมนต์อยู่
โอ้เท่ากับว่ายุคของปาปานี่ไม่ชนะ3เกมติดแล้วนะ
เนี่ยล้อล้าอีกแกล้าเนี่ยเอาอะไรวะเนี่ยโอ้คอมเมนต์ก็ปั่นเหลือเกินเอ้ยแล้วล้าใครไม่ได้แชมป์เนี่ยจะเป็นยังไงแล้ว
เกมนัดที่8นะก็โอ้โหคู่แรกต้องพูดถึงหน่อยเป็นเกมบิ๊กแมตช์
คู่ดราม่าเลย
จริงๆมันก็
ดราม่าในสนามเหรอ
จริงๆดราม่าตั้งแต่ก่อนแล้วอะตั้งแต่ก่อนวันแข่งแล้วอะ
เราก็รักทีมชาติไม่แพ้ใคร
โอ้แล้วพอมาวันนี้นี่นะลงอะไรไปนะเรื่องทีมชาติมาเพียบเลยที่พูดถึงคู่ในจอนะครับบุรีรัมย์กับทางเรียวเชียงราย
โอ้ลูกนี้น่าได้นะ
ใช่ เขาบอกว่าถ้าเป็นเคาสิทธิ์ปีที่แล้วเนี่ย
ลูกนี้น่าได้
เข้าแล้วลูกเนี้ย
ไม่แต่มันติดบล็อกไงติดบล็อกก่อน
คือรู้สึกว่าปีนี้เคาสิทธิ์ที่หายไปความคมนิดนึง
อ๋อ
แต่เล่นเหมือนเดิมนะแต่ความคมที่หายไปและอีกหนึ่งคนเกมนี้ที่หายไปคือรามิลเนี่ยโดนปล่อยตัวไปทีมชาติ
นี่ เล่นทีมชาติ
ใช่ก็เลยทำให้เกมลุกไอ้ทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันเลยดูแบบ
ก็ไปเอานิโคลาคาโรโซลงมา
มันก็เลยดูยังไม่นี่เท่าไหร่
โอ้เชียงรายนี่วันนี้ผมเห็นบิ๊กฮันเขาโพสต์อยู่ไม่หลักหมื่นมา5
ว่า
ปี แมตช์นี้10,000อ่ะโอ
ใช่ ก็พอรักชาติแหละเชื่อกูดิ
้ เรานี่ขยี้ยิ่งกว่าภาค นี่นะแต่ถ้าเชียงรายปล่อยไปสักตัวนะ
โอ้โห
20,000อ่ะผมบอกเลยเกมนี้ถ้าเชียงรายปล่อยไปสักตัวนึง
อ้าว เชียงรายเขาก็อยากปล่อยนะ
แต่เขาไม่เรียกไง เขาไม่เรียกไงเขาบอกเองว่าไม่มีไง
เนี่ย ไม่ได้คุยเรื่องบอลเลยชิบหาย
แซวเขาอย่างเดียวเลยแซะเขาอย่างเดียว
เนี่ยเห็นไหมเข้าสิทธิ์อ่ะครับ
คนหรือเสียม
ตอนนี้เราเสียมาละ อ่ะสุดท้ายนะครับมันไม่มีประตูนะมันน่าเสียดายมันสู้กันไปสู้กันมาสุดท้ายก็บุรีรัมย์เองก็ถามว่าคมไหม
นี่ตัวจบ 0-0 ไม่คม
ไม่คมอ่ะ
ผมไปพากย์ไฮไลท์ที่ PPTV
ไม่คมอ่ะ
วันเสาร์ว่าบุรีรัมย์มีโอกาสเยอะแต่ไม่คมเอง
เนี่ยเขาสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ยบอกแล้วถ้าเป็นเขาสิทธิ์ปีที่แล้วอ่ะ
โอ้ถ้าเปิดมาอย่างนี้ก็ยิงยากไหม
ประตูมาแล้ว ไม่แต่คือปีแล้วมันก็มีลูกเซอร์ไพรส์เยอะโอ้โหดีเยอะ
ปีแล้วมันดีอ่ะ
อ่ะสุดท้ายครับจุนจุนโอ้แต่เชียงราย
0-0 ไป ก็น่าจะล้าแหละผมเห็นคอมเมนต์อยู่ ผมเห็นคอมเมนต์ผมอ่านจากคอมเมนต์มาผมอ่านจากคอมเมนต์ล้าเนี่ย
ไลท์คือบุรีรัมย์ไหม
บุรีรัมย์ล้าก็เดินทางไปเชียงรายอาจจะแบบไปเรือเฟอร์รี่
โอ้
อาจจะประมาณนั้นอาจจะประมาณ
โหเขามีเจ็ต
หยอก ล้อเล่นนิดหน่อย
โอ้ไม่นิดแล้วล่ะ อ่ะลงนี้พีรดลครับช่วงท้ายเกมสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้0-0
แต่0-0ของบุรีรัมย์ไม่ดีนะเพราะว่าไปช็อตแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนเบรกแล้ว นึกออกป่ะ
ชลบุรีใช่ไหม
เกมมาชลบุรี
ชลบุรีคือส่วนใหญ่อ่ะโอเคเกมนอกบ้านพอเข้าใจได้แต่เกมกับชลบุรีที่เหลือที่เขาเหลือ10 คนอ่ะ
10 คนแล้วเล่นในบ้านด้วย
อันเนี้ย ไม่ค่อยน่าพลาดเท่ากับว่าถ้าตรงเนี้ยเริ่มมีออกลูกพลาดนะ
เริ่มมี ไม่แต่ว่ามันก็อาจจะด้วยโปรแกรมที่มันถี่ด้วยก็คือมันมี ACL มันมีไทยลีกแล้วก็มีโปรแกรมทีมชาติมันก็ถี่มันก็ล้าไงนึกออกป่ะ
อ่ะ ครับ ครับครับ
พอมันล้าปุ๊บมันก็เลยกลายว่า เล่นลำบากอ่ะเล่นลำบากคือโปรแกรมของบุรีรัมย์มันก็เห็นอยู่ว่าอันนี้พูดกันไม่ได้แซะนะพูดกันแบบไม่ได้แซะนะก็คือก่อนไปเจอเชียงรายก็คือไปเยือนญี่ปุ่นมา
อืม ใช่โกฟุ
แล้วก็กลับมามันก็เลยแบบมีอาการล้าในขณะที่ทีมอื่นๆแบบ BG กับ ทรูแบงคอกเขาเล่นในบ้านไงเขาไม่ได้ไปเยือนมันก็ล้ามันก็ต่างกันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม โอ้เท่ากับว่ายุคของปาปานี่ไม่ชนะ3เกมติดแล้วนะ
เนี่ยล้อล้าอีกแกล้าเนี่ยเอาอะไรวะเนี่ยโว้คอมเมนต์ก็ปั่นเหลือเกินเอ้ย
เออ
แล้วล้าใครไม่ได้แชมป์เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วโอ้
อันเนี้ยน่าสนใจกว่าล้าอีกบอกให้เอออ่ะ
แต่ก็ดีมันก็สนุกไงไม่เป็นลีกบอทแล้วไงไม่เล่นอยู่ทีมเดียวชนะอยู่ทีมเดียวมันก็ไม่ไหวแม่
ถูกถูกโอ้เขาบอกว่า
ฟุตบอลมันก็อยู่ที่การ manage อ่ะคุณมีโปรแกรมเยอะ
อืม
มันก็ได้ผลประโยชน์กับสโมสรคุณเองถูกป่ะได้ผลประโยชน์กับแฟนบอลคุณได้ตังค์จากแฟนบอล
ครับ อืม
ของคุณเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือใดๆมันคือการ
ครับ
manage ของคุณแล้วอ่ะถ้าเลือก
เออ
manage อย่างนี้มันก็ต้องเห็นว่าเลือก manage ที่จะไม่ปล่อยทีมชาตินะเลือก manage ที่จะต้องเป็นอย่างนี้มันก็ต้องยอมรับกับผลการแข่งขันด้วย
อืมถูกแต่ก่อนจะไปถึงบุรีรัมย์มาดูเชียงรายก่อนน่าสนใจนะคือเอาตรงปีนี้เชียงรายจากตัวผู้เล่นอ่ะถามหน่อยดี
นะครับ อ๋อ
ดีกว่าที่คิดไหม
ถ้าถามมันมาจากปีมันตั้งแต่ปีที่แล้วไง
คือไอปีที่แล้วมันก็ว่าแย่ส่วนหนึ่งแล้วและปีนี้มันก็
ก็เดี๋ยวปีแล้วจบที่6นะ
ไม่ไอตัวไม่ได้ดีมากไงแต่ไอ squad ทีมขนาดเนี้ยกองหน้ายังคงเป็นบิวอะ
เขานี่ผมจะบอกว่าเชียงรายเขาไปอุดรอยรั่วเอา2เซนเตอร์บราซิลมาไง
ถูกถูก
เดียโก้หลุยซันติเอ้ยไม่ใช่แลนดิสไม่ใช่2 บราซิลเดียโก้หลุยแลนดิสกับเวลโก้เฟลิโปวิชมาอุดรอยรั่วตรงนี้ก็ดีขึ้นเลย
แลนดิส เออ ฟิลิปโปวิช ใช่ใช่
ไม่มีจังหวะพลาดแบบพลาดง่ายๆโอเคมีบ้างที่เสียประตูอะไรเงี้ย
อืม เออ
แต่มันก็อย่างเกมเจอแบงคอกมันก็เป็นเกมหนักอะเนาะ
อืมใช่ใช่
มันก็ว่ากันไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลการแข่งขันมันก็ดีขึ้นวิธีการมันก็ดีขึ้นแล้วทีเนี้ยพอหลังบ้านมันดีอ่ะ
อืม ใช่
ตรงหน้าบ้านมันก็ไปทำเกมไปได้เองอะไรเงี้ยอย่างอาทิคุณมีท้วมเงี้ยช่วงนี้ก็ดีอีกคนหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือมนตรีพรหมสวัสดิ์นะ
อืม แบ็คขวาแบ็คขวา
แต่มันดันกลายเป็นว่าไปเป็นแบ็คขวาไงถ้าเป็นแบ็คซ้าย
แบ็คขวาเมื่อก่อนตัวรุกนะเมื่อก่อนตัวรุกเลยนะ
<laughs> เมื่อก่อนปีกเลย
เออเมื่อก่อนปีก
จน U19 นี่ปีกเลย
เออ
แล้วก็ไปเล่นเป็นแบ็คขวาเพราะว่าตำแหน่งมันไม่มีให้ลงอ่ะก็พอไปลงเล่นแบ็คขวาดันเล่นดีเพราะว่าเติมดีไง
อืมถูก ถูก อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า ฟอร์มเขาดีขึ้นมา
ก็เหมือนอ่าใครวะ สนุการอ่ะที่ตอนนี้ก็เป็นแบ็กซ้ายคือเขาก็เหมือนใช้
เป็น playmaker มาก่อน
คือเขาเหมือนใช้นักบอลที่ที่มีอย่างเงี้ยโอเคแล้วมาดูว่าใครเล่นตรงไหนได้เป็นการปรับและการปรับแต่ไอ้ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้มันน่าสนใจตรงไอ้เซตเนี้ยมันยืนระยะได้ตลอดอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ แล้วเลข 2เสียสลานนท์ด้วยนะ
เนี่ย
อันนี้มีคนถามสลานนท์ต่อสัญญาไหมไป BG แล้ว
ใช่ไปแล้วแต่ปัญหาคือตอนเนี้ยมันอยู่ที่ว่ากูก็พูดไม่ถูกเลยฮะเอ้ย อ่ะจะ
ไม่เขามีอภิรักษ์วรวงศ์ทรงพอๆกัน
คือจะบอกว่าไอตอนเนี้ยไอ squad ตอนนี้นะมันยังไม่มีใครเจ็บ อ่ะสมมุตินะ
ถู ก
ถ้าเอาไอเวลโก้หรือแลนดิสเจ็บไปคนหนึ่งเนี่ย
เอานี่ไงเขามีมาโคบาลินี่ไง ลงมาเล่นเกมบุรีรัมย์ด้วย
อ๋อเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมาแล้วอะถ้าบิวเจ็บไปคนหนึ่งอะบิวยังไม่มันต้องมีวันเจ็บอยู่แล้วว่า39แล้วอะถูกไหม
ลงมาเล่นเกมบุรีรัมย์ด้วย บิวอาจจะแบบ
แต่
เจ็บยากหน่อยว่าโอ้โหนี่ผมยังไม่ค่อยเห็นเขาเจ็บเลยนะ
โหแต่39จะโดนเตะไม่เจ็บเลยเหรอ มันก็ต้องมีบ้างหรอกว่า
ไม่มันเจ็บอยู่แล้วแต่สวนหรือเปล่าอีกเรื่องนึงถ้าโดนเตะอะ
เอออันนี้แหละคือปัญหาตรงนี้คือมันต้องมาดูว่าพอมีไอ้ตัวหลักเจ็บเนี่ยไอ้ตัวที่ขึ้นมาจะแทนได้ไหมแต่ตอนนี้เชียงรายตรงนี้ยังหาไม่เจอ เออ
ก็ รอดูผมว่าตัวที่เขามีอย่างพวกเฟลิเป้อีกตัวหนึ่งอะ ที่เพิ่งเอามาก็พอใช้ได้แต่ยังต้องปรับยังต้องให้เวลาอยู่เพราะวิธีการของเชียงรายเขาจะแตกต่างจากทีมอื่นหน่อย
อ่า อ่า ครับก็มีคนถามดิออนเจมหายไปไหนยังอยู่บุรีรัมย์
ไม่หายครับยังอยู่โอกาสน้อยแต่โอกาสน้อยแลกกับสลานนท์เหรอครับอันนี้แลกหรือเปล่าไม่รู้แต่สลานนท์มา BG แน่นอนนะครับแล้วก็
อยู่บุรีรัมย์ ไปแล้ว
ถามว่าเป็นมือ3หรือเปล่าเนี่ยผมมั่นใจว่าการเอาสลานนท์มาไม่ได้มาเพื่อมือ 3นะครับเพราะว่าเขาก็ดีกรีทีมชาติเหมือนกันโอเคชัดชัยอาจจะยังต้องเป็นตัวหลักอยู่อีกหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ ถูก จริงๆจริงๆจะมาตั้งแต่ตอนก่อนแล้วนะ
ปีที่แล้วแล้ว ใช่
สุดท้ายมันมาไม่ได้ก็อ่ะจริงๆอ่ะสรานนท์เขาตัดสินใจนานมากนะครับเพราะว่าน้องบอกเองว่าน้องอยากมาแล้วได้เล่นอันนี้คือ
ใช่
choice ที่มันสำคัญมากนะ
ก็ชัดชัยมาแทนไง
มันอันนี้ไม่รู้ละอันนี้คือผมไม่รู้
ไอ้สมมติแต่ชัดชัยกูว่าไม่มาหรอกผมว่าไม่มาหรอกเพราะว่าเคยอยู่ก่อนแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้ ใช่คือเอาตรงๆนะด้วยความที่มีสมมุติว่าถ้ามี
เออ
ฉัตรชัยกับสรานนท์อ่ะมันก็ต้องแข่งกัน
เออ ก็เอาจินตนาการก็ได้ฉัตรชัยเคยอยู่เชียงรายเป็นมือหนึ่งทีมชาติติดทีมชาติตอนนั้นแล้วย้ายไปบีจีแล้วตกชั้นอ่ะ
อืม ครับ
จำได้ป่ะปีตกชั้นอ่ะย้ายมา
อ่าอ่าอ่าปีตกชั้น
แล้วก็ไม่ยอมย้ายทีมด้วยก็ยังอยู่กับบีจีต่อ
อืม ครับ
นี่คงน่าจะคนละแนวกัน
ใช่ก็รอดูครับรอดูคือมันยังอีกสักพักเลยอ่ะ
นะครับ เออ
ก็ไม่แน่ตอนนั้นอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้เฮ้ยแต่บุรีรัมย์โปรแกรมที่น้องมันหาให้น่าสนใจเลยนะ
แต่ว่ามัน ก็ถึงได้บอกว่าหนักไงหนักหนักหนัก
เพราะว่า 4เกมต่อไปนี้ของบุรีรัมย์นะครับก็จะมีเล่น FC เจอกับทาง
วันนี้ไง
เมลเบิร์น
พรุ่งนี้เจอเมลเบิร์น
นะเจอเมลเบิร์นต่อด้วยเล่นกับ BG
อ่า
เป็นเกมเหย้า2เกมนะแล้วก็เหย้าต่อ
อ่า
ท่าเรือใช่ไหม
ท่าเรือ
ท่าเรือแล้วก็ไปเยือนเมลเบิร์นโอ้โห
ไปเยือนเมลเบิร์นวันที่8มั้ง8พฤศจิกาอันนี้ผมพูดแบบในภาพรวมนะเอาตรงๆเราเห็นโปรแกรมบุรีรัมย์แล้วไม่ได้เข้าข้างบุรีรัมย์นะแต่โปรแกรมเขาหนักจริงๆเขาเล่นกับญี่ปุ่นแล้วกลับมาเล่นแล้วเบรกทีมชาติถูกป่ะเล่นกับญี่ปุ่นเสมอชลบุรีถูกป่ะโปรแกรมหนักนะแล้วก็เบรกทีมชาติใช่ไหมสมมุติว่าถ้าเขาปล่อยตัวไปทีมชาติแล้วโปรแกรมวันศุกร์ดันไม่เลื่อนอ่ะ
ครับ ใช่เสมอชลบุรี อืม
เขาจะเละกว่านี้อันนี้เราต้องเข้าใจเขาก่อนเขามองในมุมมองนี้โอเคแหละมันเป็นการสิทธิ์การ
ครับ
manage วิธีการ manage ของคุณเองว่าคุณจะสามารถ manage ทีมยังไงแต่มันก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยกลับมาจากยุโรปอ่ะคุณไม่ต้องพักเลยเหรอ
อืม
นักเตะที่กลับมาจากยุโรปทีมชาติเป็นสำรองกันแทบหมดเลยนะ
ครับถูก
ถูกว่ามีแค่ที่ตองโดอ่ะ
อืม
กับวีระเทพที่เป็นตัวจริงในเกม
แล้วก็ไอซ์
แต่มันเล่นวันอาทิตย์ไงแต่มันเล่นวันอาทิตย์ไงเข้าใจป่ะ
อืม
ต้องโดมันฟิตมาก
ในกลับกันน่ะถ้าสมมติว่าคุณยก matchday นี้บางทีมไปอ่ะ มันก็กลายเป็น หายใจหายคอคล่องขึ้น
ใช่ คือถ้ามันเลื่อนได้
ผมยกตัวอย่างเลยมีทีมหนึ่งอยู่ๆก็สบายทรูแบงคอก
ถ้ามันเลื่อนได้ เออ นะ
อยู่ๆก็สบายเล่นกับเชียงรายนู่นเลยวันที่9กันวันที่9ตุลาคมมั้ง
และ
พักกรุบๆเลย15วัน
และหลายคนบอกเอ้าในเมื่อเลื่อนในชลบุรีแล้วทำไมทูไปเข้าไม่ปล่อยอะพี่
เอา ไม่ใช่อย่างนี้เขาชลบุรีเขาไปขอเลื่อนหลังประกาศตัว
เออสุดท้ายก็อ่ะก็ถือว่าได้อันนี้ส่งไปแล้วกันเออ
ประกาศตัว